ห้องข่าวบันเทิงของเราต้อนรับแขกรับเชิญ คุณผู้ชมใครเป็นสายมูต้องห้ามพลาดนะฮะเขาต้องบูชาอะไรยังไง เสริมดวงยังไง วันนี้มีคำตอบแน่นอนครับ ต้อนรับพี่ปอภาคภูมิและพี่ริวจิตสัมผัสคร
สวัสดีพี่ตุ๊กกี้
สวัสดี
ั
คร
ครับสวัสดี
บสวัสดี
ปอคุณริว
ับสวัสดีคุณอาร์มคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับ
วันนี้คือต้องบอกว่าเรามาโปร
ะ
ครับ
9 เดือน 9
เดือน 9 เลขด
นี่ไงชีอบมาก หนูก็
ใช่ครับ
กำลังเล็งเลยว่า อะไร
แล้ว 9 เดือน 9 ถ้าพูดถึงความพิเศษคือต้องบอกท่านผู้ชมว่าวันนี้ใครที่ชมรายการอยู่อยากให้
เล็งแรง
ค่ะ
ดูตั้งแต่ต้นจนจบเพราะว่า
อ๋อ
9 เดือน 9 เป็นอะไรที่พิเศษสุดๆแล้วเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันมงคลที่หลายๆ ธุรกิจใช้วันนี้ในการเปิดตัวและของเราเช่นเดียวกันครับกับไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านก็เปิดตัวที่นี่ที่แรกเช่นเดียวกันครับ
ไอ้ไข่ใช่ไหมครับโอ้โหวินาทีนี้คนพูดถึงเยอะมาก
ถูกต้องครับ
เยอะมากเยอะมาก
ใช่ก่อนจะเข้าบอกท่านผู้ชมไว้หนึ่งเตรียมตัวโทรศัพท์มือถือกันไว้นิดนึงแล้วเบอร์จำง่ายมากครับ
ค่ะ อืม
02 10 02 123 4567
อ๋
เบอร์โทรเหมือนพูดเล่น
<laughs> เบอร์
อ
กันจริงๆนะ
จำง่ายจริง
เบอร์นี้มีบนโลกคุณผู้
อ๋อ
ๆให้จดเบอร์นี้ไปก่อน
ชมต้องบอกอย่างนี้
02 123 4567 เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นอยากให้พี่ริวเล่าถึงไอ้ไข่ก่อนว่าไอ้ไข่มันมีความพิเศษอย่างไรทำไมตอนนี้มันถึงโด่งดังขนาดนี้ครับ
ครับ 4 5 6 7
อืม
ตามที่เราได้ดูจากหน้าสื่อนะครับพี่ริวก็เพิ่งไปมานะครับ
ครับ
อืมอืม
ที่วัดไอ้ไข่เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่า
วัดเจดีย์
ผมได้มีโอกาสไปแตะไปจับรูปปั้นไอ้ไข่ดั้งเดิมที่อยู่ในวัดเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า
อ๋อ โอเคนะครับ
เหมือนมีเขาอยู่ที่นั่นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ทำให้หลายๆคนได้เจอได้เห็นได้สัมผัสได้จนทำให้โด่งดังขึ้นมา
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วโดยเฉพาะในยุคนี้เขาบอกว่าเป็นยุคที่ผีเทพเนี่ยลงมาช่วยคน
โอ
เพราะฉะนั้น้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีสายมูหรือสายอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเหมือนมาอยู่ปะปนกับคนละ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเราจะเจอของจริงหรือของปลอมเท่านั้นเอง
นี่ไงอืม
ใช่ครับถ้าพูดถึงของจริงคือต้องบอกนิดนึงว่ารุ่นนี้รุ่นไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านน่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกคนรู้จักพี่ตุ๊กกี้รู้จัก
รู้จักค่ะ
คุณอาร์มรู้จัก
ครับ
ครับ
พี่ริวก็บอกอยู่แล้วว่าตอนนี้กระแสคือยอดฮิตมาก
ครับ
อืม
และคนไทยหลายคนก็บอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี
ค่ะ
ค้าขายก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จดังนั้น
อืม
ครับ
มันต้องมีตัวช่วย
ใช่ค่ะ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้ว
อ๋อ
เขาบอก
วันนี้รุ่นของเราครับไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้านใช้ช่อง Workpoint คือเป็นการเปิดตัวครั้งแรก
ค่ะ
แล้วใช้วันดีคือ 9 เดือน 9
เดือนเก้า
ครับ
ให้ดูจากแพ็กเกจจิ้งก่อน
ค่ะ
ถ้าแบบนี้ซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่พี่ตุ๊กกี้ชอบไหมครับ
โอเคมากเลยค่ะ
เนี่ยชอบใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แต่ถ้าเปิดเข้ามาเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าตัวไฮไลท์ตัวแรกเลยก็คือที่ปอใส่อยู่เนี่ย
อืม
เป็นกำไลหยกแบบนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่บนหน้าจอแบบนี้นะครับกำไลหยกก็คือเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์
อืม
มั่นคงแล้วก็เป็นสีเขียวที่ใส่อยู่ก็เป็นสีเขียวจักรพรรดิ
อ๋อ
และที่สำคัญครับเวลาจะเลือกถ้าใครดูรายการอยู่ผู้ชายเป็นสายใหญ่
ค่ะ
สีเขียวเข้มแบบนี้นะครับแล้วก็ผู้หญิงก็เป็นสีที่อ่อนลงมาหน่อย
อ๋
ครับ
อ๋อเป็น
ถาม
อ
หยกเหมือนกัน
พี่ริวเพิ่มเติมถ้าสมมติว่าใครมีหยกติดตัวแบบนี้มันช่วยเรื่องอะไรก่อนที่เราจะเข้าสู่ไอ้ไข่แบบนี้ครับ
จริงๆแล้วเรื่องความเชื่อของหยกเนี่ยเขามีมานานแล้วนะคนจีนเนี่ยจะนิยมใส่หยกเพราะว่าหยกเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติ
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสีของเขากว่าจะเกิดขึ้นได้กว่าจะเข้มได้เนี่ยต้องใช้สั่งสมพลังงานทั้งฟ้าทั้งดินนะครับกว่าจะเป็นหยกได้ก้อนหนึ่งให้เราได้มานำมาเจียเพราะฉะนั้นคนจีนเลยเชื่อว่าถ้านำหยกมาอยู่บนตัวเนี่ยเราจะได้รับพลังงานที่มาจากฟ้าดินจาก
ครับ ครับ
อ๋อ
ธรรมชาติมาหมุนเวียน
อื
ม
ในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาใส่จะนิยมใส่ในข้างขวาหรือข้างซ้าย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดข้างซ้ายคนแก่สมัยก่อนใส่เพื่อบำรุงหัวใจ
อ๋อ
อืม
อืม
เหรอครับ
มันจะกระตุ้นเรื่องของโลหิตหรือการหมุนเวียนได้ดีแ
ครับ
อืม
ต่ถ้าใส่ข้างขวานะครับก็จะปรับความสมดุลในร่างกายอย่างเช่นคนที่ปากแตกปากแห้งร้อนในบ่อยๆเวลา
อืม
อ๋อ
ใส่แล้วจะดีขึ้น
ครับ
อ๋อ
นะครับเขาเรียกปรับอุณหภูมิเพราะนั้นฮ่องเต้สมัยก่อนเวลาป่วยหรือไม่สบายเนี่ยเขาจะให้ไปนอนบนเตียงหยก
อืม
อ๋อ
เพื่อปรับอุณหภูมิ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเขายังไม่มีห้องแอร์เหมือนในสมัยนี้
ค่ะค่ะ
ครับ
ยังไม่มีตัววัดอุณหภูมิเหมือนในสมัยนี้เ
อ๋อ
อืม
ครับ
พราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้ปรับสมดุลในร่างกายได้เขาจึงใช้หยกเป็นตัวแทน
เหมือนหยินหยางวะพี่
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครดูในหนังจีนหรือแม้กระทั่งหนังเกาหลีก็ตามนะจะเห็นว่าจะมีหยกเนี่ยประดับอยู่บนมงกุฎบน
ครับ
ค่ะ
อืม
หน้าผากเพราะเขาถือว่าตัวหยกตัวนี้มาจากคำว่า กษัตริย์หรืออำนาจ
อ๋อ
มาจากคำว่าเสือก่อนครับขีดแบบนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ลงมานะครับอยู่บนหน้ากากเสือนะครับหน้าผากของเสือเรียกว่าขวางนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อืม
เขาก็เลยเติมจุดเข้าไปอีกหนึ่งจุดเพราะว่ากษัตริย์ต้องมีเครื่องเขาเรียกอะไรนะต้องมีเครื่องประดับเติมอีกหนึ่งจุดเลยกลายเป็นคำว่าอี้อี้
ครับ อืม
อืม
เลยกลายเป็นของมีค่า
โอ
ครับ
หายากเพราะฉะนั้น
้ อืม
ในประเทศจีนของเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นคนจีนที่ใส่เนี่ยเขาเชื่อกันว่านอกจากสุขภาพดีแล้วทำไมฮ่องเต้ต้องใส่
ครับ
ครับ
เพราะป้องกันสิ่งอัปมงคลได้
โอ
เวลาที่
อืม
้
ไปที่ไหนก็ตามถ้าหยกอยู่ดีเกิดขาดโดยที่ไม่ได้กระทบอะไรหรือแตกหักเองแปลว่าเขารับสิ่งไม่ดีก่อน
ครับ อืม ครับ
อ๋อ
หรือเตือน
อืม
รับแทนเรา
ภัยว่า
อ๋อ
ไม่ควรไปตรงนั้น
อ๋อ
โอ้โฮ บอกได้ขนาดนี้เลย
นี่แค่หยกนะฮะเนี่ย
ใช่
นะครับท่าน
ครับ
นี่เริ่มต้นแค่หยก
ผู้ชมครับใครที่ชมรายการอยู่ตอนนี้สงสัยแล้วว่าถ้าอยากจะเป็นเจ้าของ
อืมค่ะ
อยากให้โทรมาเบอร์นี้อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าเบอร์ที่สวยและจำง่ายมาก
ครับ
อืม
02ครับแล้ว1 2 3 4 5 6 7แล้วใครโทรมาตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมกันนิดนึงนะครับว่าหยกที่พี่ริวพูดถึงเมื่อสักครู่นี้คือที่ผมใส่อยู่สีเขียวแล้วที่เห็นอยู่บนหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับและของผู้หญิงก็สีอ่อนลงมาแล้วก็ผนวกกับท่านผู้ชมจะเห็นตรงนี้นะครับที่อยู่บนหน้าจอที่ผมถืออยู่เป็นลูกสะกดไอ้ไข่ครับรุ่นเศรษฐีพันล้านลูกสะกดเดี๋ยวจะบอกนิดนึงว่าลูกสะกดคืออะไรแต่จะบอกโปรก่อนตอนนี้คือใครที่ดูรายการอยู่ปกตินะครับเซตใหญ่ที่เห็นในกล่องแพคเกจจิ้งแบบนี้นะครับราคาเต็มก็คือเกือบ
ค่ะค่ะ อืม ลูก ค่ะ ค่ะ
5,000 บาท
อืม
แต่วันนี้ใครที่ชมรายการอยู่นะครับเปิดโปร9เดือน9นะครับราคาเพียงแค่ 1,390 บาท
เกินครึ่งเลยนะ
เกินครึ่งแล้วฟังไม่ผิดครับ 1,390 บาทนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ 1 ตัวหยกที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้และที่สำคัญครับตัวหยกของเรานะครับมีความพิเศษคือลูกสะกดไอ้ไข่เดี๋ยวจะมาบอกว่าลูกสะกดไอ้ไข่นั้นมีความพิเศษอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
และรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นเศรษฐีพันล้านที่สำคัญครับเซ็ต 1,390 บาทเลือกไซส์ได้ผู้ชายไซส์ใหญ่ผู้หญิงไซส์เล็กครับและในกล่องยังมีแถมในส่วนของผ้ายัน
ค่ะ
และรวมไปถึงบทสวดไอ้ไข่ด้วยนะครับที่สำคัญครับ packaging สวยงามพิเศษสุดๆมากกว่านั้น99
อืม
สายแรกที่โทรเข้ามาในรายการ 9 เดือน 9 02 12 1 2 3 4 5 6 7 ครับจะได้รับในส่วนของหยกพิเศษเพิ่มอีก 1 ชิ้น
โอ
มูล้ค่า 590 กันไว้เวลาเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
หรือมันขาดจะได้เอาไปให้ช่างต่อได้เมื่อกี้เราพูดถึงลูกสะกดไอ้ไข่
ค่ะ ค่ะ อืม คืออะไรหนู
ครับ
พิเศษนิดนึงครับพี่ริวมันคืออะไรครับ
งงมาก
ต้องบอกว่า นี่นะฮะสิ่งที่พี่ริวใส่อยู่ลูกสะกดเนี่ยเขามีการเขียนมนต์นะครับมา
อืม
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 จากนะมะพะทะนะมะอาอุนะครับคำว่านะมะอาอุหมายถึงหยุดผนึกหรือปิดนะ
ครับ
อืม
ครับมนต์คาถานี้ไว้เพราะฉะนั้นคนที่เขาทำเนี่ยนะครับเขาก็นิมนต์เกจิอาจารย์นะครับมา
อืม อืม
อืม
ร่วมกันสวดอัดปลุกเสกลงไปเพราะฉะนั้นก็เลยมีคำว่าอุดสิ่งที่ดีที่สุดไว้ในนี้แล้ว
ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วยังได้มีการอัญเชิญดวงเมืองนะครับก็คือของนครศรีธรรมราชก็คือ12นักษัตริย์
อืม
อืม
ซึ่งเป็นตาประจำเมืองนะครับนำมาบรรจุไว้อยู่ในนี้ด้วยแล้วลักษณะของไอ้ไข่ก็คืออย่างที่เราคุ้นเคย
อืม
ครับ
กันนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆรวมของดีไว้หมดแล้ว
อืม
ครับ
และที่สำคัญคือมีคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะตัวนี้หมายถึงการสรรเสริญการอุดสิ่งที่ดีที่สุดบรรจุไว้อยู่ในนี้
อืม อืม
นั่นหมายความว่าเขาได้รวมทั้งหมดน่ะที่เป็นของมงคลไว้ให้กับผู้ใส่เนี่ยใส่แล้วดี
อ
ใส่แล้วเฮ
อืม
ืม
ง
ครับ
นะครับผมทำอะไรก็คือประสบความสำเร็จนั่นเอง
ครับ
ครับ
ถ้าถามพี่ริวแบบนี้ครับว่าถ้าสมมติว่ามีใครที่มีหยกมีสะกดไอ้ไข่แล้วมีบทสวดแบบนี้
อ๋อ
ช่วยเรื่องอะไรแล้วเหมาะสำหรับใครครับ
อืมอืม
โดยทั่วไปเลยนะครับเอาหยกก่อนสิ่งที่คุณได้เลยคือเรื่องของสุขภาพและป้องกันสิ่งไม่ดีแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ก็ใช้ในการเตือนภัยเวลาที่เราไปที่ที่มีแรงไม่ดี
อืม ครับ
อืม
แต่ตัวของลูกสะกดกับไอ้ไข่เนี่ยนะครับเขาได้บรรจุคาถาที่เป็นมงคลทั้งหมดเสริมทั้งโชคลาภเสริมวาสนาเสริมการงานเสริม
อืม ครับ
อืม
การเงินนะครับผมและปกป้องคุ้มครองภัย
อืม อืม
นะครับผม
นะครับตอนนั้นใครที่ดูรายการอยู่นะครับฟังพี่ริวฟังพี่ตุ๊กกี้ฟังน้องอาร์มและฟังปอแบบนี้แล้วนะครับวันนี้ย้ำนะครับว่าโปร 9 เดือน
ครับ
9 และมีจำนวนจำกัดนะครับไม่ใช่ว่าเราผลิตมาเยอะ
ครับ
อ๋อ
แล้วที่สำคัญครับพิธีปลุกเสกเราก็ปลุกเสกไปที่จังหวัดที่ไอ้ไข่อยู่คือจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เราใช้เกจิอาจารย์ดังช่วยในการปลุกเสกดังนั้นพุทธคุณบอกไว้เลยว่า
อืม ค่ะ อืม
ไม่ต้องพูดถึงเลย
อาค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งความพิเศษเลยนะครับที่ทุกท่านจะได้ไปก็คือว่าเราไม่ได้เหมือนกับว่าได้แล้วเหมือนของซ้ำๆกันนะ
รับช่วยแน่นอนครับ อืม ครับ อืม
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าเขามีรหัส number ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อมี number ด้วย
เพราะฉะนั้นก็จะมีเลขมงคลเลขสวยเลข number อยู่ในนี้เพราะฉะนั้น1ชิ้นจะมีแค่1คนที่ได้ไปเท่านั้นนะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วลุ้นกันว่าเลขมงคลของคุณจะเป็นอะไรเพราะ serial number ของเราครับเลข1จนถึงเลข 9,999 เราแยกชายหญิงนะครับชายก็มี
<chuckles> ใช่ค่ะ อ๋อแสดงว่ามัน
9,999 ชิ้น
อืม
และโทษนะครับหญิงก็มี 9,999 ชิ้น
ครับ
ที่สำคัญหลังจาก 9,999 ชิ้นเสร็จทุบบล็อกทิ้งทั้งหมดนะครับ
อ๋อแปลว่ามีเท่านี้จริงๆ
แล้วที่สำคัญ มีเท่านี้จริงๆครับแล้ววันนี้9เดือน9ถ้าหมดแล้วก็หมดเลย
ครับ
ค่ะ
ครับโห
ไม่มีอีก และที่สำคัญครับเราไม่มีการผลิตซ้ำอย่างแน่นอนที่สำคัญครับพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่แล้วเราในกล่องครับพี่ริวมีผ้ายันช่วย
อืม
ใช่
อะไรยังไงครับ
นี่นะครับผมนี่คือผ้ายันนะครับมีดวงเมืองนะฮะถ้าเกิดใครไม่เห็นในลูกสะกดนะครับดูตรงนี้จะมีครบเลยนะฮะ
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าอะไรครับยันนี้ก็คือนำไปใส่กระเป๋าสตางค์นะครับเพื่อหนุนโชคลาภวาสนาอธิษฐานขอให้เงินทองเข้ามา
อืม
ครับ
หรือติดตำแหน่งในร้านค้าอย่างเช่นใครทำมาค้าขายก็ติดหันออกไปหน้าประตูบ้าน
อืม
ครับ
แล้วก็บอกไอ้ไข่เนี่ยช่วยเปิดทางให้ลูกค้าเข้ามาเยอะๆทำมาค้าขายดีนั่นเอง
ครับผมและอีกอย่างหนึ่งครับนั่นคือคาถาบูชาไอ้ไข่
อืม
ครับ
วัดเจดีย์อันนี้มีความสำคัญอย่างไรแล้วบูชา จะช่วยอะไรแล้วใครจะบูชาตอนไหนครับพี่ริว
ครับผมส่วนใหญ่นะฮะการบูชานะครับผม พี่ริวเชื่ออย่างหนึ่ง
ครับ
คนเราถ้ามีแรงอธิษฐานน่ะได้ทุกเมื่อ
อืม
นะครับสำคัญที่สุดคือศรัทธา
ครับ
เมื่อมีศรัทธาแล้วปาฏิหาริย์จึงเกิดเพราะฉะนั้นนะครับบทสวดบทนี้ขอให้ตั้งใจสวดนะครับและเป็นการเชิญดวงจิตของไอ้ไข่เนี่ยนะครับมาช่วยเปิดทางให้คุณเนี่ยทำอะไรก็คือ
ครับ
success ประสบความสำเร็จคนจีนมีคำพูดอยู่คำหนึ่งครับว่าเก่งอย่างเดียวไม่ได้ครับมันต้องมีเฮงด้วยเก่งนั้นคือใช้ร่างกายและความสามารถของเราแต่เฮงเนี่ยก็คือใช้สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเพราะฉะนั้นคนจีนในต่างประเทศเนี่ยเวลาที่เขาทำมาค้าขายอะไรก็ตามเ
อืม
ครับ
ขามองว่าความเก่งของเขามีละ
อืม
แต่เขาต้องมีความเฮงด้วยเฮงในที่นี้ก็จะเห็นว่ามีการบูชามีเทพเจ้าต่างๆนี่ก็เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเก่งแล้วคุณก็เอาเฮงมาอยู่กับตัวเก่งบวกเฮงชีวิตก็ดีครับ
ครับ
นี
นะครับ
โอ้โห
่
วันนี้ใครดูรายการ
ครบเลย
ครับ
อยู่ครับโปร9เดือน9มีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็ย้ำนะครับว่าผู้ชายเรามี 9,999 ชิ้นผู้หญิงเรามี
ครับ
9,999 ชิ้นนะครับแล้วก็พอจบแล้วหมดเลยนะครับแล้วแต่ละชิ้นครับมี
ค่ะ
serial number หรือว่าหมายเลขกำกับนะครับเป็นเลขมงคลสำหรับคุณและที่สำคัญครับโทรมาตอนนี้นะครับที่เบอร์ครับ 021234567 เรียงแบบนี้นะครับหรือใครที่โทรไม่ติดหรือเจ้าหน้าที่หรือ call center ยังไม่รับให้ add ไลน์ไปก่อนนะครับที่ @hellohigh นะครับ HELLOHIGH นะครับแล้วก็ใครที่ดูรายการอยู่นะครับบอกท่านผู้ชมแบบนี้บางคนเตรียมตัวเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ ไม่ต้องไปค่ะ
บางคนไปเตรียมตัวจุดประทัดบางครั้งไปได้ไหมอาจจะเหนื่อยอาจจะเปลืองค่ารถเอาเวลาทำมาหากินดีกว่าวันนี้เราส่งตรงให้ถึงบ้านของท่านผู้ชมดังนั้นใครสนใจนะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆเป็นโปร
อืม ค่ะ
9 เดือน 9 ปี 2563 ครับ 9,999 ชิ้นสำหรับผู้ชาย 9,999 ชิ้นสำหรับผู้หญิงและที่สำคัญครับในกล่องให้แพคเกจจิ้งแบบเต็มเลยนะครับมีผ้ายันมีบทสวดและก็แพคเกจจิ้งบอกเลยว่าสวยงามที่สำคัญครับใครที่กลัวเส้นจะขาดกลัวมีปัญหาเรามีแถมในส่วนของเป็นแก้วตาเสือใครไหมครับเรามีแถมตัวหยกก่อน
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือเอาไว้ร้อยเวลาเกิดปัญหาแต่ในเส้นที่ใส่อยู่มันจะมีสีน้ำตาลเพิ่มเติมนิดหนึ่งนั่นคือ
อืม ค่ะ
Tiger Eye
ในส่วนของแก้วตาเสือ
อ๋อ
Tiger Eye อันนี้คืออะไรพี่ริวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
คือ Tiger Eye นี้นะครับหรือแก้วตาเสือเนี่ยตามความเชื่อของคนที่เขาชอบเสี่ยงโชคนะครับเขาบอกว่าถ้ามีตัวนี้ไว้เวลาที่ไปเสี่ยงโชคเนี่ยจะช่วยเปิดทาง
ครับ ครับ
อืม
นะครับผมเหมือนช่วยล้างสิ่งที่เป็นอาถรรพ์ในบริเวณนั้นในสถานที่นั้นบางที่ที่เสี่ยงโชคเนี่ยเขาอาจจะมีวางของมีอะไรไว้คนจีนเขาเลยเชื่อว่าแก้วตาเสือตัวนี้จะมีประกายในการส่อง
ครับ
อืม
ปัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่เวลาที่เขาไปเสี่ยงโชคกันเขาจะพก
ก็เลยต้องมีเพราะฉะนั้นเส้นนี้ครบทุกอย่างเลยนะครับพี่
ตาเสือไปด้วย ครบทุกอย่างเลย
อืม
ริวครับ
ทั้งสุขภาพแล้วก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีและที่สำคัญก็คือสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็คือแบบนี้เลย
นี่ค่ะ
นะครับ
ต้องมีเลยครับย้ำ
ครับ
9 ครับผม
โปรอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ได้ครับย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งนะครับใครดูรายการอยู่วันนี้วันดีเปิดตัวครั้งแรก
ค่ะ
ที่รายการห้องข่าวบันเทิงที่ Workpoint นะครับใครที่สนใจครับท่านผู้ชมราคาหมดนี่ครับ 1,390 บาท ถ้าตีเป็นตั๋วเครื่องบินอ่ะไปยังไม่พอเลยนะครับ
อืม
กลับก็ไม่พอแน่นอน
เออ
แต่วันนี้เซ็ตใหญ่บอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ
ครับ
ใครที่ดูรายการอยู่นะครับ 1 ได้หยก แล้วเลือกนะครับว่าไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก และในหยกจะมีแก้วตาเสือ แล้วมีลูกสะกดไอ้ไข่รุ่นเศรษฐีพันล้าน
ครับ
สลักยัน3ด้าน สลักนักษัตร 12 ราศีรวมไปถึงครับ
ครับ
serial number 1ถึง 9,999 หมดแล้วทุบบล็อกทิ้งนะครับ
ครับ
ใครสนใจ
ค่ะ
1,390 บาท หมดแล้วหมดเลย
ครับ
ใครสนใจย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งครับ 02 123 4567 หรือ add ไลน์ไปที่ @hellohhi นั่นเองครับ
ครับผมอยาก
ขอย้ำอีกนิดนึงนะฮะใครได้ไปแล้วโชคดีจุดประทัดหน้าบ้านตัวเองเลยแล้วกันนะครับ
นี่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ปอพี่ริวคร
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ับ
มากเลยค่ะ
ครับคุณพี่ตุ๊กกี้ครับขอบคุณน้องอาร์มครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมต้องเก่งเฮงนะฮะอันนี้เสริมความมั่นใจแล้วก็อย่าลืมเก่งด้วยนะฮะทำงานกันเต็มที่เลยนะครับ9เดือน9คุณผู้ชมอยู่กับช่อง Workpoint ต่อยาวๆนะครับเพราะบ้านงานเข้าวันนี้เจอพี่จ่อยไมค์ทองคำนะครับและวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ